ไปมองแต่ไกลเรียนเสียน้ำมันกลับมานี่
มาอัปเดตอาการขาของตุลากันจ้า
อยู่ในหนารถก็ได้ตัว
ตอนนี้ขาก็เริ่มเดินได้แล้วนะคะ ก็แต่ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ แต่นางก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะคะ กินได้เดินเล่นได้นะคะ ก็ยังร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ
กูว่าอัน
กินได้เยอะเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ก็ยัง
มาอัปเดตอาการของสาวน้อยของเรานะคะ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แม่วันดีก็กินอย่างเดียว พี่มีนาดูเอาสับปะรดไปไว้ข้างหลังตัวเองแล้วก็มาแย่งตุลากิน
ตัวบักบักสิหมันไปเที่ยวก็ได้ได้ฝา
อาการหนูเริ่มดีขึ้นแล้ว ดูคุณแม่วันดีนะคะ กินอย่างเดียวเลย กินเก่งเหมือนเดิมนะคะ กินได้เนาะ เล่นได้นอนได้นะคะ ยังร่าเริงดีอยู่นะคะ อาการของตุลานางเจ็บขานะคะ เพราะว่าน้ำหนักนางก็เยอะ น้ำหนักนางก็เยอะนะคะ ยืนนานๆก็ปวดขาเล่นผิดท่าขึ้นราวเหล็กแบบนี้ค่ะ เวลานางขึ้นเวลานางลงแต่ละทีนางจะลงแบบตุ๊บรุนแรงเลยนะคะ ก็อาจทำให้เจ็บแข้งเจ็บขาแล้วก็ น้ำหนักเยอะเกินไป สวัสดีค่ะแม่แม่กันสวัสดีค่ะ ให้เบิงให้เบิงเนี่ย ดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าผู้สาวตาหวานหน่อย เอามาไกลๆเนี่ยนั่งอยู่นั่งสิเจ็บขาเด้อ โอ้แม่บันดีกินอย่างเดียวเลย ผู้สาวตาหวาน <laughs> กลัวพี่มีนาแย่งต้นสับปะรดนะคะ พี่มีนานี่แย่งไปไว้ข้างนู่น ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ท่านเมตตาป้อนอาหารน้องๆ ได้คะแนนไปซื้อสับปะรดนี่แหละค่ะกำลังลงเลย สับปะรดกำลังมาถึงนะคะ ก็มาอัปเดตอาการของสาวน้อยให้แม่ๆได้ดูนะคะ เพราะว่านางเจ็บขา เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ กินมุยมุยเลย กินเก่งเหลือเกิน กินเก่งทั้งสามเชือกเลย จ้าเอ๋หมูอ้วนหนูอาการดีขึ้นหรือยัง อีส่งส่งสายตาอาการหนูดีแล้วจ้า ใส่ทักทายแม่แม่ทักทายแม่แม่ <laughs> สวัสดีค่ะ ทักทายแม่แม่หน่อยเร็ว อัปเดตอาการเจ็บขาของตุลากันนะคะ ตอนนี้ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่อดไปงานช้างเลย เพราะว่ามาเจ็บช่วงที่เขาจะกำลังจะไปงานช้างกันพอดีนะคะ ก็ไม่หายก็เลยไม่ได้ไป ยังร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ กินเก่งเหมือนเดิมด้วย ขาหน้าเจ็บขาหลังยังใช้การได้นะคะ ดูคุณแม่วันดีกินแบบไม่สนใจลูกๆเลย เห็นของกินอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าของกินเลยนะคะ แล้วแต่ลูกๆเลยจะเล่นจะกิน วันนี้เราก็มาอัปเดตอาการเจ็บขาของตุลาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ว่านางยังร่าเริงอยู่ขาก็เริ่ม จะหายแล้วนะคะ เริ่มเดินได้แล้ว ขาไม่แข็งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนนางจะเดินแบบกระเพกกระเพก แต่ว่านางก็ยังแบบลงน้ำหนักเต็มขายังไม่ได้นะคะ คนอ้วนน้ำหนักเยอะด้วย <laughs> ยืนนานก็ไม่ได้ปวดแข้งปวดขาอาจจะเหมือนคนเรานะคะ คนอ้วนเจ็บแข้งเจ็บขา เล่นแต่ละทีก็เล่นแบบท่าพิสดารด้วย อันนี้ต้องล่ามโซ่ไว้นะคะ ไม่ไม่ไม่ล่ามไม่ได้เดี๋ยวนางก็เดินไปทั่วอีก เดี๋ยวของพังนะคะ ทำลายของของ เห็นทุกอย่างเป็นของเล่น ตุลามากินฟังนี่ไปกินหนึ่ง จะตามแม่วันดีนะคะแม่วันดี ดูแม่วันดี กินอย่างเดียว พี่มีนาเขาเล่นแบบวิธีมาดึงต้นสับปะรดเอาไปไว้ข้างๆตัวเองข้างหลังตัวเอง พอฝั่งสับปะรดฝั่งทางด้านหน้าหมดก็ค่อยกลับไปกินฝั่งทางด้านหลังของตัวเองนะคะ วิธีเก็บอาหารของพี่มีนา อาการหนูเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณแม่ๆที่เป็นห่วงสอบถามมานะคะ ว่าตุลาเป็นอะไร คือนางเจ็บขานะคะ เจ็บขาขวาด้านหน้า แต่อาการตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ทายาต้มต้มยาทายาให้นะคะพ่อควานทำพ่อควานจะ คุณตาคุณยายแล้วก็พ่อควานจะต้มยาแล้วก็ทายาให้นะคะ ต้มยาแล้วก็เอามาลดตอนเช้าตอนเย็น มันก็เป็นปกติของช้างนะคะ ที่จะมีอาการเจ็บขาบ้าง ตุลานางเจ็บขาบ่อยเพราะว่านางน้ำหนักเยอะ ขอบคุณแม่ๆที่เป็นห่วงนะคะ สอบถามมา <laughs> อัปเดตอาการให้แม่ๆดูนะคะ ตอนนี้กินอยู่ก็เลยเดินไปไหนไม่ค่อยสะดวก เพราะว่านางห่วงกินซะมากกว่า ขาใช้การได้แล้วนะคะ โอ้ยแม่วันดีกินอย่างเดียว ยื้อหาของกินอย่างเดียว พี่มีนาอยู่ข้างใน หนูกินเก่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ถึงจะเจ็บขาแต่นางก็ร่าเริงนะคะ ยังเล่นยังหยอกกับ พ่อควานหยอกกับเด็กๆได้นะคะ กินเก่งเหมือนเดิมนะคะ เสียอย่างเดียวหนูไม่ได้ไปงานช้างเลย ปีนี้มาเจ็บขาช่วงที่เขาไปงานช้างกัน <laughs> หมูดึงสับปะรด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวตุลาด้วยนะคะ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ